สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปช็อปนะคะ เสื้อผ้าเป็นลายผ้าไทยนะคะ ลายผ้าไทยที่แก่งสะพือค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เราได้มีโอกาสไปเที่ยวแก่งสะพือที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แก่งสะพือในอดีตนะคะ นี่ค่ะในอดีตเป็นอย่างนี้ค่ะ เราเคยไปเราเคยเห็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ในปัจจุบันมันไม่ใช่นะคะ มันมีแต่น้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็เลยไม่ได้ลงสัมผัสน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะคะ นี่ค่ะขอพรนะคะ เสร็จพวกเราทีมงานทุกคนนะคะ ก็ได้ไป ช้อปปิ้งนะคะ ที่ร้านขายของที่ระลึกนะคะ ประจำแก่งสะพือค่ะ ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยนะคะทำให้ผู้คนที่มาเที่ยวมาช้อปปิ้งเนี่ยก็น้อยลงนะคะ คนนักท่องเที่ยวบางตามากๆเลยนะคะ ก็ร้านขายของที่ระลึกก็จะดูเงียบเหงาหน่อยนะคะ นี่ค่ะร้านผ้าไทยนะคะ เป็นร้านที่เราชอบมากๆเลย เพราะว่ามีผ้าไทยที่แบบเขาเรียกอะไรเลียนแบบอ่ะเป็นลายที่เลียนแบบแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ นี่ค่ะที่แก่งสะพือมีอยู่หนึ่งร้านนะคะ เนี่ยมีผ้าไทยทั้งเป็นผ้าถุงเป็นกางเกงนะคะ ที่เป็นลายผ้าไทยสวยงามมากๆเลยนะคะ อย่าลืมแวะอุดหนุนนะคะ ถ้าใครผ่านไปแถวนั้นนะคะ ไอตัวสีฟ้าที่เป็นกางเกงนี่ตัวเท่าไหร่คะแม่คะ
ตัวละ 200จ้ะ แต่ 250ได้200จ้ะ
200 200ตัวเนี้ยน่ารัก แล้วถ้าเป็นผ้าถุงไอ้นี่กระโปรงนี่เท่าไหร่
กระโปรงตัวละ199จ้ะลดได้ก็180จ้ะ มีหลายสีอยู่นะคะ
นี่ค่ะ นักท่องเที่ยวบางตามากๆเลยนะคะ ไม่ค่อยมีใครได้มาเดินช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่า 1 เป็นช่วงของโควิดด้วยนะคะ 2 แก่งสะพือณปัจจุบันกับอดีตเนี่ยมันต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครผ่านไปแถวนั้นอย่าลืมนะคะ ช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ อุดหนุนไทยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยค่ะ อุ้ยอันนั้นคืออะไรหนังกบเหรอ
ฮะ
หนังกบเหรอ
ขนมจ้า
อย่างคะ
นู่นน่ะหนังกบใช่ไหม
หนังสุวรรณันจ้า
นางสุวรรณ
เออนั่นเลย
นางสุวรรณถูกแล้วค่ะ
หนังสุวรรณันท์ หนังสุวรรณันท์ถุงเท่าไหร่เอ่ย
มี100กับ50 บาทจ้าอันนี้ถุงใหญ่100 จ้าเอาไปทอดอย่างเดียวจ้า
อันนี้เขาเอาไปทอดเนาะ ทอดอย่างเดียวบ่มิน ทอดอย่างเดียวเลยเนาะ อู้หนังกบ
ทอดกรอบๆทานกับส้มตำ กินกับแก้มอย่างนี้ได้จ้ะ
แถวนี้ก็มีร้านส้มตำตรงไหนที่อร่อย
อุ้ยมัน จะบอกไม่ถูกเลยครับมันหลายร้าน
บ่
ไม่รู้ว่าร้านไหนดี
ร้านที่แบบ
ไม่รู้ว่าร้านไหนดีแต่หลายร้านอยู่ครับ
ปลาอะไร ปลาดูปลา ไหนพี่เป๊ พี่เป๊ไม่มาดูกระเป๋าป่ะนี่
อันนี้ครับดูอุปกรณ์หน่อยครับกระเป๋ากระถิ่นครับ
นี่ไงพี่160
160ให้140
140
อันนี้ก็160นี่เขาแต่งแล้ว เขาแต่งแล้ว
บรรยากาศสะพือสวย
นี่สีนี่สวย
กระจูบ อันนี้ใบเท่าไหร่ 220
แต่ว่ามันไม่มีซิปเลยถ้ามีซิปมันจะแพงกว่านี้
จิ้มอันนี้ก็ไม่แพงนะ220
ตลาดเขียวมันสวย
อันนี้สวย
ไม่เห็นที่ตลาดเขียวมันสวย
นี่ไงตลาดเขียวราชมงคล160
ตลาดเขียว ราคาไม่สวยคนเยอะก็รู้
นี่ค่ะฝากทุกท่านนะคะ ถ้าใครได้ผ่านไปแถวแก่งสะพือนะคะ อย่าลืมช่วยอุดหนุนนะคะพ่อค้าแม่ค้านะคะ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ